สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราทำโปรโมชั่นปืนยี่ห้อ BLOW ค่อนข้างหลายตัวนะครับ ใครที่ยังไม่ดูรีวิวอัปเดตลองไปดูรีวิวอัปเดตก่อนได้นะครับ รีวิวนี้เป็นรีวิวของ TR914 ครับ โปรโมชั่น 1 ปืน 2 แมกกาซีนครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตเอามาวางทางโต๊ะนี้นะฮะ วันนี้เรามีทั้งหมด 3 สีที่เข้ามาใหม่นะครับ ปืนรุ่นนี้ทางร้านยังไม่เคยเอาเข้ามาขายเลยนะฮะ แล้วก็ทาง dealer ผู้นำเข้านำเสนอมาบอกว่ารุ่นนี้เป็นปืนเล็กน่ารักนะครับ ไม่ใหญ่มากเกินไปไซส์ประมาณ Glock 19 หรือ subcompact นะครับ ก็ จะ ยิง auto ได้ด้วยนะครับ ยิง full auto ได้ด้วย 1 ปืนนะครับ มี 2 แมกกาซีนนะครับ ในกล่อง เปิดกล่องมาก็จะมี แมกกาซีนให้ 2 ตัว ปืน 1 ตัว ล้างลำกล้อง แล้วก็จุกยิงพลุแสง พลุแสงในบ้านเรายังไม่อนุญาตให้นำเข้ามาขายนะครับ ทางกรมการปกครองอนุญาตนำเข้าแค่ปืนแล้วก็แมกกาซีนนะครับ แล้วก็ลูกปืน blank gun เท่านั้น เห็นหน้าตาแบบนี้นะ เพื่อนๆครับ กินจุนะฮะ ทางหน้ากล่องบอก 14+1 นะครับ ขนาดใช้ลูกขนาด 9 มิลมิลนะครับ หรือ 9 mm นะครับ 9 มิลลิเมตรใช้ลูก 9 PAK แมกกาซีน 1 แมกกาซีนบรรจุ 14 นัด บวกในลำเพลิงได้อีก 1 นัดนะราคาโปรโมชั่นวันนี้เพื่อนๆเลือกสีไหนก็ได้นะครับ กล้องเขาก็พยายาม pan ให้นะ เลือกสีไหนก็ได้ แถมลูกไปเลยนะครับ 1 กล่องไม่ว่าจะเป็นกล่อง ลูกปลอกสีทองหรือลูกปลอกสีเงิน เราก็ แถมให้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาลูกแบบไหนนะครับ ในราคานะ 6,500 บาท ฟังดีๆนะเพื่อนๆนะ 6,500 บาทแถมลูก1กล่อง ปกติแล้วราคาในเว็บไซต์ทั่วไปที่เราเปิดเจอก็จะอยู่ที่ประมาณ 7,900 7,500 นะครับ แรกๆเข้ามาอยู่ 8,500 ตอนนี้ที่ร้านเรานะครับ M4 BB กันลำปาง ขายอยู่ที่นะย้ำอีกทีนะ 6,500 บาทแถมลูก1กล่องแม็ก2ตัวครับ เดี๋ยวเราดูน้ำหนักกันนะครับว่าปืนหนักเท่าไหร่ 612 ประมาณ 6 ขีดนะครับ เฟรมล่างของตัวปืนเพื่อนๆครับ เฟรมล่างของตัวปืน เป็นวัสดุโพลิเมอร์นะครับ ABS นะครับ ABS ไกคันค้างสไลด์ตัวปรับโหมดนะครับ ตัวสไลด์ชุดลำกล้องนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เป็นระบบ นกในนะครับ เวลาเราขึ้นสไลด์นะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์นกง้างนะครับ เตรียมที่จะยิง เตรียมที่จะฟาดหรือว่าเตรียมที่จะทำการยิงนะครับ แบบนี้ถ้าเรายิงไปนกก็จะพ้นไปนะครับ เป็นระบบนกในนะครับ ลำกล้องนะครับลำกล้องตัวปืนออกแบบมาติดกับเฟรมล่างนะครับ ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวสไลด์วิ่งอยู่ขนาบข้างลำกล้อง ปืนตัวนี้มันยิง full auto ได้ ดังนั้นเขาก็เลยออกแบบมาให้ตัวสไลด์วิ่งอย่างเดียว ตัวลำกล้องอยู่ที่เดิมนะครับ และตัวลำกล้องของปืนเหมือนกัน ตัวลำกล้องในนะครับ ลำกล้องในตัวปืน จะมีก้านเหล็กถักอยู่นะครับแทบจะตันเลยนะฮะเรียกว่ามีแค่แรงดันแก๊สหรือประกายไฟที่ยิงออกจากลูกปืน blank gun เท่านั้นที่เล็ดลอดออกมาทางปากกระบอกนะครับมิสามารถยิงหัวกระสุนหรือยิงนำส่งอะไรออกจากปากลำกล้องได้นอกจากแรงดันแก๊สที่อยู่ในลูกปืน blank gun นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวตัวนี้หรือหัวตัวนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูดีๆมันจะมีจุกสีเขียวนะครับไม่ใช่หัวกระสุนนะครับ กั้นอยู่ตัวนี้เขาเรียกว่าพลาสติกนะครับพลาสติกจุกปลายลูกปืน blank gun แล้วก็ดินภายในลูกปืน blank gun เนี่ยเป็นดินประเภทดินผู้ระเบิดนะครับซึ่งไม่มีแรงดันสูงเท่าไหร่นะครับแต่เสียงจะเทียบเท่ากับปืนขนาด9 มม.นะครับแล้วก็มีแก๊ป ลูกปืน blank gun จะนำส่งแค่เสียงและแสงออกจากทางปากลำกล้องปืน blank gun เท่านั้นนะครับไม่ได้อันตรายต่อผู้ที่พบเห็นเดี๋ยวเราจะมา บรรจุแล้วลองทดสอบกันนะครับ ผมจะบรรจุสัก เนื่องจากเขายิงออโต้ได้นะครับเพื่อนๆครับ ผมให้ไปเลย10นัด10นัด ตัวปืนสีดำนะครับลองยิงกับสีดำดูบ้าง วันนี้เรามีปืนหลายสีเลยครับ3สี3สี วิธี reload บรรจุเล่นวิธีเล่นเล่นอย่างนี้นะครับ นี่1 2 3 4นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้วิธีการเล่นนะฮะ5โอ้สปริงค่อนข้างแข็งนะครับเป็นปืนใหม่6 7 8 9 10นะครับปืนที่ยิงออโต้ได้ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเอาเป็นลูกปลอกสีเงินมาใช้นะครับหรือว่าจะแถมให้คุณลูกค้านะครับเพราะว่าปลอกสีเงินเนี่ยหัวมันมนมันจะออกแบบมาเพื่อลดอาการการยิงแล้วติดขัดนะครับลูกตัวนี้นะ ราคาปกติกล่องละ 1,200 บาทนะครับแต่นี่เราเอามาแถมกับปืนนะครับแถมกับปืนให้ ก็ข้อมูลน้ำหนักเรารู้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ใส่เข้าไปก่อนเนาะยังไม่ได้ขึ้นลำนะครับ แบบนี้ เรื่องของความยาวนะครับตัวนี้ใหม่มากสำหรับผม ความยาวโดยประมาณน่าจะต้องทางฝั่งนี้เนาะ โอเคครับจนถึงสันหลังนะครับก็7นิ้วนะครับโดยประมาณก็ประมาณ17เซนติเมตร ความสูง ประมาณ5นิ้วนะครับความสูง ลำกล้อง เป็นลำกล้องขนาด 3.5 นิ้วนะครับ น้ำหนักรู้แล้วอ่ะ612เมื่อกี้คือน้ำหนักของตัวปืนเปล่าๆนะครับลองบรรจุลูกเข้าไปแล้วจะเพิ่มไหมนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นมาอีก678 678เลขสวยนะครับคนที่ซื้อปืน blank gun ได้ขออนุญาตพูดนิดนึงก่อนที่จะไป ยิงนะครับก็ เราทางร้านเราจะออกใบกำกับนะครับในการซื้อขายปืน blank gun ชื่อลูกค้าวันเดือนปีแล้วก็ ตัวหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ขายนะครับ แล้วก็แนบเขาเรียกว่าใบค้าสิ่งเทียมอาวุธหรือใบอนุญาตในการค้าอย่างถูกต้องไปในกล่องระหว่างการขนส่งกับคุณลูกค้าเก็บไว้ที่บ้านได้นะครับ อันนี้คือทางร้านเราเป็นปืน blank gun ที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ แล้วก็ออกเอกสารช่วยกำกับตัวปืนให้ด้วยนะครับ แต่มีข้อแม้อย่างเดียวคือผมขออนุญาต ทราบนะครับเลขบัตรประชาชนแล้วก็เอกสารบัตรประชาชนของคุณลูกค้าที่จะซื้อด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอายุต่ำกว่า 20 ปี ทางร้านต้องขออนุญาตไม่ขายให้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่อง ที่กรมการปกครองเขาขออนุญาตมาให้เราทำเขาเรียกว่าร่วมมือนะครับ เราจะไม่ขายให้เด็กที่ต่ำอายุกว่า 18 ปี20 ปีนะครับ ขออภัย 20 ปีบริบูรณ์โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ ในหูฟังผมหายไปไหนเนี่ย สักครู่นะครับ earmuff นี่ก็ได้ครับ ผมจะใช้ earmuff ตัวนี้เลย earmuff ตัว M20 นะครับ เป็นตัวหูฟังป้องกันเสียงนะครับ แล้วก็เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้นะ ขายของนิดนึง ขายของนิดนึง มีไฟสามารถชาร์จแบตได้นะครับ ตัวนี้ ใครที่ยิงปืน IDPA APSC ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับ นี่ชาร์จแบตได้ นะครับ มีระบบเปิดปิดเพื่อป้องกันเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ กดตรงนี้ ปุ่มกดอยู่นี้นะครับ กดค้างไว้ 2 วิมันจะดังตึ๊ด ตรงนี้จะมีหูให้เกี่ยวตรงร่องหูนะครับ แบบนี้ หูฟังมูลค่า 2,200 นะครับ เสียบไว้แล้วกดประมาณ 3 วิมันจะดังตึ๊ดนะครับ แล้วก็ เวลาเรายิงปืนเสียงมันก็ถูกตัดไป มาครับ เรามาทดสอบปืนกัน ปืนตัวนี้เราบรรจุลูกไปแล้วอ่ะก่อนไปทดสอบขออนุญาตพูดนิดนึง ขออนุญาตเอาแม็กออกก่อนนะ เราขึ้นคันลังนะครับ ปืนพร้อมที่จะยิง เวลายิงหมดลูกมันจะแขวนสไลด์โดยคันค้างสไลด์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปลดออกได้ แล้วก็ตรงนี้ ตัว F นะครับ จะเป็นโหมดยิงปกตินะครับ ตัวตรงกลางตัว S นี่เป็นโหมด safe นะครับ แล้วก็ตัว SE ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยิง full auto กดค้างไว้มันก็จะลั่นหมดเลย มาครับ ระบบปืนก็มีแค่นี้ ทดสอบปืนเหมือนกันนะครับทุกคน บรรจุ 10 นัดนะครับ ทีละนัดก่อนนะ 1 2อีกนัดหนึ่งนะฮะนัดที่ 2 นะ ทีนี้ผมจะทำการปรับ มาที่ safe นะครับ แล้วกดไก เห็นไหมครับ ยิงไม่ได้นะ ทีนี้มาที่ตรงนี้นะครับ มาที่ full auto นะครับ มาดูกันนะครับ 1 2โคตรโหด โคตรโหด โคตรโหดเพื่อนๆครับ เตะหนักมาก เตะหนักมาก เรียกได้ว่าสนั่น สนั่นทันที นี่ครับวิธีการเล่นแบบนี้ปืน blank gun นะครับ จะเรียกได้ว่าตัวตอนที่ยิง auto เมื่อกี้เนี่ย เร็วมากเพื่อนๆนะครับ ใช้ระยะเวลาน่าจะประมาณไม่เกิน2วิพรึบ8นัดหมดเลย และราคานะ 6,500 บาท2แม็กด้วยนะฮะ2แม็กด้วยตัวนี้ไม่แพงและยิง full auto ได้ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นก็แล้วกันนะครับสำหรับ BLOW TR 914 Auto นะครับ เรามีทั้งหมดตอนนี้ 3 สีนะครับ ในอนาคตได้จะมาสี ไททันหรือว่าสีเงินเงาไกลทองอะไรพวกนี้น่าจะตามเข้ามานะครับ แต่ล็อตนี้ล็อตแรกนะครับ เข้ามา 3 สีเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันจนจบครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอย่าลืมแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับ แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้ จะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้น เพื่อนๆสามารถ add ไลน์หรือว่า add Facebook เข้ามาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ใครที่เอาสีไหนก็สามารถแคปหน้าจอแล้วส่งมาในแชทเพื่อคุยกับพวกเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ